สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพูดกับช่อง4ีเซท n ชนแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับกิจกรรมใหม่ชุดครอปบ,บ้านนั่นเองนะครับผมจะหมดกิเตจนั้นเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube และช่องทิกตอกของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อมีกิจกรรมดีๆีจกบัตรกรีน่าจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม Меня зовут Теннес. คลิปมันยาวเกินไปนะครับพี่ตัดมาให้เลยแกกันเนาะก็ทั้งหมดพี่ก็ใช้ไปครับ3200เพชร้นะครับผมก็ได้ทั้งชุดทั้งท่าเต้นครบเซตของเขาเลยนะฮะก็ยังไงก็ฝากช่องทิกต็อกแช่องยูทูบมืชชั c h ช n แนลเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยพี่ใต้คิดได้นะครับอย่าลืกดใช้กดแชร์กด share, ติดตามช่องที่สองในยูทูบด้วยนะเพื่อมีกิจกรรมดีๆแจกบัตกรกาลีน่ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ